โอเคครับ เราได้เล่นฟอร์เรนสักทีนะทุกคน คือกว่าจะได้เล่นฟอร์เรนโอ้โห หลายตามากเลย มาตอนนี้เราเจอเป็นบัต offlane ด้วยนะ ซึ่งไม่รู้เขาเลือกตัวแย่งกันมั้ง แย่งกันป่ามั้งสงสัย ซึ่งเขาบัตมา off นะ เฮ้ย ระวังโดนบัต offlane ตกว่ะ เฮ้ย เขาเปิดประเด็นว่ะทุกคน เขาน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน ถ้าเขากล้าหยิบบัตร เฮ้ยเฮ้ยเขากล้าหยิบบัตรมาเจอผมเลยนะเว้ย offlane ด้วยนะ เอาเรื่องนะ ผมว่าฝีมือเขาไม่น่าจะธรรมดานะ แต่ถ้าผมแพ้นี่ฮาเลยนะ ผมแพ้บัต offlane นี่ฮาเลยนะทุกคน ยังไงเพื่อนเอาเปล่าเฮ้ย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 เอาวะเอาไหมเอาไหม เฮ้ยเขาเป็นว่ะทุกคน เตะเขาได้อยู่นะ แต่อย่าทำทุกคนบัตมันสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะเว้ยเอามา offlane อ่ะ ถ้าเอาไปป่าดีกว่านะครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาทำไมเยอะแยะเนี่ย เอาไปป่าดีกว่าทุกคนอย่าหาเอามายืนกับฟอร์เรนนะ โดนนะผมบอกเลย แต่เขาน่าจะมั่นใจอ่ะ ดูจากการพูดเฮ้ย ยังไงเอามาละเอามาละ จะเอาโอ้โหไม่รอด เดี๋ยวพี่จะสอนเชิงให้เฮ้ยเอาว่ะทุกคน ฝากชี้แนะข้าด้วยแล้วกัน มา ผมให้คำมั่นเลยนะ ถ้าตานี้ผมแพ้บัต offlane ตัวนี้นะผมจะเลิกเล่นฟอร์เรนตลอดไปเลยเว้ย ผมจะเลิกเล่นฟอร์เรนตลอดไปเลยทุกคนคอยดูนะ ถ้าตานี้ผมแพ้บัต offlane ตัวนี้นะผมจะเลิกเล่น มาดิมาดิมาดิ คิดว่าเฟี้ยวนัก เหรอฮะคิดว่าเฟี้ยวนักเหรอ มา เขาแบบ ปั่นเรามากเลยหยามเกียรติเราเหลือเกินท้าทายอำนาจมืดเหลือเกินทุกคน เขามาด้วยกันกับตูเลนนะครับ แต่เราก็ประมาทไม่ได้นะทุกคนนะถึงตัวเราจะชนะเขาแต่เราประมาทไม่ได้นะ แต่ผมจะพยายามแล้วกันทุกคนมาดูกัน ผมจะตบเขาได้หรือเปล่านะ หรือว่าผมจะโดนเขาตบเหมือนที่เขาบอกผมนะเฮ้ย มาดิครับ มาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาดิ มาดิครับเก็บสองโดนไปดิ ที่สอนเชิงให้ข้าหน่อยสิศิษย์พี่ double kill ไป โอเค มาดูกันว่าผมจะตบบัตเตอร์ไฟตัว offlane ได้หรือเปล่านะหรือว่าผมจะโดนเขาตบอย่างที่เขาพิมพ์มาหาผมต้นคลิปนะครับ ซึ่ง เอ้ยโอ้โหว้าวคลิกหลบก่อน นี่สเต็ปโอ้โหบัตมาบัตมามาเฮ้ย ulti เรามีทุกคนสวนสิครับรออะไร มาดิครับอุ้ยตีสวยไหม มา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 ดิ สิครับ มั่นใจขนาดนั้นเชียว คือบัตป่ายังพอว่าเว้ยทุกคน แต่ถ้าบัต offlane ยังไงมันก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้ครับ ผมมั่นใจเลย ยังไงก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้ ถ้าบัต offlane อะป่ายังพอมีสิทธิ์ไง แต่ถ้า off ไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหวกับฟอร์เรนครับ ซึ่งเขามั่นใจมากนะตอนนี้ มาดูกัน ผมจะพยายามทำให้เต็มที่นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ผมจะทำให้เขารู้ว่า บัตเตอร์ฟลาย offlane มันไม่มีทางที่จะชนะฟอร์เรนหรอกนะ โอเค ออกมาสิสิพี่ไหน ช่วยชี้แนะให้ข้าหน่อย <laughs> ช่วยชี้แนะให้ข้าหน่อยสิ ไหนบอกจะสอนเชิงให้ไหน <laughs> ตานี้ก็จะแบบ ผมก็จะแบบดูแบบ toxic หน่อยนะทุกคน <laughs> หมั่นไส้เขาอ่ะ ขอสักคลิปแล้วกันนะทุกคนหมั่นไส้เขาหมั่นไส้เขา <laughs> ขออนุญาตทุกคนแล้วกันนะ ขออนุญาตสักคลิปแล้วกันนะ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะ แต่แบบแค่แบบอาจจะดู toxic นิดหน่อย มาดิ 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 มา มา เอา พาบอกไปหนึ่งทีครับผม สิพี่แอ้งแม้งแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกขำๆนะไม่อยากนะ ขอสักคลิปแล้วกันทุกคน อาจจะดู toxic หน่อยนะ แต่แบบอาจจะดูปั่นๆหน่อย แต่แบบหมั่นไส้อ่ะ หน้าหมั่นไส้ทุกคน ดูการพูดการพิมพ์ของเขามา คือแบบแม่ว่ะ มันท้าทายเรามากเลยเว้ย หยามเกียรติเรามากเลยนะ <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนก็หมั่นไส้เหมือนผมเลยใช่ป่ะ ทุกคนอยากให้ผมตบเขาให้เละเลยป่ะ เดี๋ยวผมจะมาดูกันว่าผมจะตบเขาได้หรือเปล่านะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะหมั่นไส้เหมือนผมแหละนะ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะหมั่นไส้บัตเตอร์ฟลายเหมือนผมนะ ซึ่งเลือกตัวบัตมา off เป็นภาระ <laughs> ก็ไม่อยากพูดอะขอโทษขอโทษ เป็นทำให้เพื่อนเล่นยากแล้วก็แบบยังแบบ มาปั่นมาปากดีใส่เราอีกนะ อย่างนี้เราต้องจัดให้หนักใช่ไหมทุกคน เชื่อว่าทุกคนอยากให้ผมจัดหนักเขานะ ออกมาหน่อยเร็ว ออกมาสอนเชิงให้ข้าหน่อยท่านบัตเตอร์ฟลาย บัตเตอร์ เอ้ยไม่ตายเหรอ อุ้ยโอ้โหเลือดเด้ง โอ้โหเรียบร้อยแตก โอ้โหไม่ตายด้วยทุกคน โอ้ย shutdown เลยว่ะ บัตเตอร์ฟลายแตกไปสี่แล้วนะ ออกมาหาหน่อย ออกมาหน่อย ผมก็จะดูแบบเกรียนๆหน่อยครับทุกคนคลิปนี้นะ ขอสคริปต์แล้วกันครับ หมั่นไส้เขาไม่ไหวแล้ว ปกติผมก็จะแบบไม่ตอบโต้เขาแล้ว แต่คลิปนี้แบบหมั่นไส้เขาว่ะ หมั่นไส้หมั่นไส้นิดหน่อยแล้วกันครับทุกคน ขออนุญาตทุกคนนะ มา อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าผมแพ้บัตเตอร์ฟลาย offlane ตัวนี้ ผมจะเลิกเล่นฟอร์เรนตลอดไปเลย นะ มาดูกัน แต่ผมมั่นใจว่าผมยังไงผมก็จะชนะบัตเตอร์ฟลาย offlane นะ ซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มาดูกัน อยู่หรือเปล่าไปไหนวะบัตหายเพื่อน <laughs> อยู่ในป้อมเลยทุกคน
Surprise, motherfucker.
อยู่ในป้อมเหรอ ไม่ออกมาเราจะไปหาแล้วนะ ไม่ออกมาหรอ ทีหลังอย่าหยิบบัตมา offlane แถมเจอฟอเรนด้วยอย่าหาทำ อย่าหาทำนะครับทุกคน ไม่ออกมาจะเข้าไป หา <laughs> เพื่อผมก็จะเกรียนหน่อยทุกคนขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ผมว่าจะตอบโต้หน่อยแล้วกันนะสักหน่อยสักหน่อยขอสักคลิปแล้วกันครับ หมั่นไส้เขาแต่ไม่ได้หยาบคายหรอกครับแค่หมั่นไส้เขาเฉยๆมันก็แบบ ท้าทายอำนาจมืดมากเลยเว้ย เลือกตัวมาอย่างนั้นทีหนึ่งแล้วก็ยังแบบมาเกรียนอีกครับ สอนเชิงเหรอเขา5ตัวแล้วนะโดนผมไป5ตัวแล้ว โอเค เขาอยู่กลางครับตอนนี้เขาอยู่กลาง โอเคเดี๋ยวผมดันเดี๋ยวผมจะดักขากลับเขานะครับนะเฮ้ยแต่น่าจะตายนะ คือบัตเขาจนมากเลยครับตอนนี้ยิ่งเขาจะไปเล่นเนี่ยเขาก็ยิ่งจะจนนะเพราะว่า เขาไปตาย เฮ้ยอย่างยับเนี่ยสาวน้อย นี่นาตายา โอเค เป้าหมายหลักเราคือบัฟอย่างเดียวครับ ถึงเปล่าไม่น่าจะถึงครับคน ดอกฟิกเกอร์ไม่น่าจะถึงระวังหลังนะโอเค มาดูให้โอเคลิกเตอร์ไปแล้วครับ เพื่อนไม่รู้จะด่าเขาหรือเปล่านะ น่าจะโดนด่าแน่เลยวัดอะ โอเค ออกมาหน่อยเร็ว ไม่ออกจะเข้าไปแล้วนะออกมาหน่อย ออกมาเร็วเฮ้ยบัตเอาครับ ออกมาทำไมมา มา มาแล้วโอ้โหไม่รอดทุกคนป้อมตี เสียดาย ไหลไม่ได้ครับแต่เราได้มา2โอ้ยเพื่อนเราเก็บได้4โอเคคุ้มครับคุ้มคุ้มหรือเปล่าโดนชัตดาวน์อีกแล้ว แหมว่ะสวยใสสวยเพื่อนสวย ผมจะขึ้นเป็นกันเวทต่อเลยโอเค โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับอย่างที่ผมว่าพูดแหละผมมั่นใจเลยว่าถ้าผมแพ้ บัต offlane ตัวนี้ผมเล่นฟอร์เรนแพ้บัต offlane ตัวนี้คือผมจะเลิกเล่นฟอร์เรนเลยเว้ย มันไม่มีทางเป็นไปได้นะคือแบบ ซึ่ง ที่ผมพูดแบบนี้คือผมไม่ได้แบบว่าผมเก่งนะแต่แบบตัวมันแพ้จริงๆครับถ้าป่าไหวถ้าเอา บัตไปป่าไหวยังไงก็ไหว แต่ ถ้าแบบเอามา offlane เนี่ยเอามาชนฟอร์เรนเนี่ยไม่ไหวครับทุกคนไม่ยังไงก็ไม่ไหว
Nope.
เฮ้ยโหไม่โดน มาดิ ออกมาหน่อยเร็ว เอาท่านอาจารย์โถ่ไหนอุ้ยปวดออกว่า ไหนบอกจะชี้แนะให้ข้าไง ไหนบอกจะสอนเชิงให้ข้าไงท่านอาจารย์อุ้ย อ้าวเวียนกลับ ตีป้อมเลยโอ้โหเพื่อนเราจบแล้ว เอ้ยยังไม่ทันมันเลยครับทุกคน โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็อย่างที่ผมว่านะครับ เพราะว่า Butterfly offlane มันเล่นไม่ได้ครับ มันเล่นได้แหละ ถ้าเจอแบบไม่ใช่ฟอร์เรนนะซึ่งแบบ คือถ้าเจอฟอร์เรนนะอย่าหาหยิบมา off นะครับนะ Butterfly นะเพราะว่าตัวมันแพ้มากนะฟอร์เรนชอบเลยขาตายขาตายแบบ Butterfly เลยเนี่ยคือผมลำแบบชิวๆเลยนะคือแบบ คือลำชิวๆอ่ะก็คือผมมั่นใจว่าผมชนะเขาแน่นอนนะถ้าเอาบัตมา off นะผมไม่ได้ว่าผมเก่งอะไรหรอกแต่ว่าตัวมันแพ้ครับมันแพ้ทางแบบจริงๆ แค่ off นะถ้าไปป่าเออได้อยู่ถ้าไปบัตไปป่าได้อยู่แต่ว่าเอามา off ยากหน่อย ผมก็เลยมั่นใจก็เลยพูดว่าถ้าผมแพ้ ถ้าผมเล่นฟอร์เรนแพ้บัต offlane ตัวเนี้ยผมก็จะแบบ เลิกเล่นฟอร์เรนตลอดไปนะก็แบบตามนั้นเลยทุกคน ก็ ต้องขออภัยด้วยนะถ้าคลิปนี้ผม toxic หรือว่าเกรียนไปหน่อยตอบโต้เขากลับไปก็ ขออภัยด้วยนะครับหมั่นไส้เขาไงขอสักคลิปแล้วกันนะทุกคนหมั่นไส้เขาผมเชื่อว่าหลายคนก็หมั่นไส้เหมือนผมมาเลย นะผมเชื่อว่าหลายคนก็หมั่นไส้เหมือนผมเลยผมก็เลยขอสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนโอเค ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดใจติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ไปก็ได้นะ นั่นคือกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลยนะไม่ขออะไรมากเลยขอแค่นี้แหละ บายครับ